ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันกลับหัวนะครับ หรือต้องการที่จะหมุนวิดีโอเป็นแนวตั้งแนวนอนนะฮะ ครับผมยกตัวอย่างนะผมจะพาหมุนนะ ยกตัวอย่างตัวนี้ครับ วิดีโอตัวนี้ผมอัดมาจากโทรศัพท์นะครับ จะเห็นได้ว่า มันเป็นแนวนอนนะครับ ซึ่งผมอยาก หมุนเป็นให้มันตั้งขึ้นนะฮะ เพราะว่าถ้าดูแบบนี้มันก็ดูยากครับ โอเคนะครับ โปรแกรมที่จะใช้คือ Sony Vegas Pro ครับ เปิดขึ้นมานะครับ โอเค ลากวิดีโอมานะครับ ใส่ลงไป ตัวนี้ยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับ วิธีการหมุนนะครับ คลิกขวาที่วิดีโอครับ Property ครับ มาที่ Media ครับ มาดูที่ตรงนี้ครับ Rotation นะครับ จะมีการปรับองศา เราจะปรับองศาของวิดีโอได้ครับ ก็ลองปรับดูครับ ต้องการแบบไหน ผมต้องการแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองปรับอย่างอื่นดูนะฮะ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเค เอาอย่างนี้ละนะฮะ จากนั้นก็ render ตามปกติครับ ถ้าใครเคยใช้โปรแกรมนี้ก็จะรู้ดีนะครับ ตรงนี้ครับ render ออกมาเป็นวิดีโออีกทีครับ มาตั้งชื่ออะไรก็ จากนั้นก็กด render ครับ โอเคครับ